จะจบไหมพระเจ้าข้าพระองค์
เออ จบเหอะที่นี่มันใกล้กรุงเทพ มันติดตารางได้นะจบเหอะ นะ
ขอพระทัยด้วย ท่าน แล้ว
ผมบอกให้จบไง
ไม่ได้พูดกันแล้วทีนี้ลำบาก เพราะนั้นพี่น้องนั่งกันนานๆครับอย่ารีบกลับนั่งกันนานๆครับเจ้าหน้าที่กำลังมาครับ เดี๋ยวก็ติดกันตั้งงานเลยนะครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับท่านดาบตำรวจสมโพธ สนับสนุนซื้อเครื่องดื่มมาให้นายหนังนะครับ น้องเดียวนี่คนเชิดนี่เขาเรียกนายหนังนะครับพี่น้องครับให้กำลังใจมาขอบคุณครับท่านดาบ สมโพธขอให้ท่านได้มีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะครับปีหน้าย้ายไปยาลานะครับ แกไม่ไปหรอก อ๋อเหรอ แกเป็นตำรวจทางหลวงพอได้ไปยืนอยู่ที่เรือใบ คนพัทลุงบ้านเราอ๋อครับขอบคุณครับท่านวันนี้ให้กำลังใจ
เพราะนั้นพวกนายทั้งสองคนออกเดินทางได้นะบัดนี้ ไปสืบหาราชบุตรเขยของเรานะตามคำที่ได้รับสั่ง
พระเจ้าข้าหม่อมพ่อแต่การไปนี่กระหม่อมขอเงินสัก500ไม่ได้พูดแต่ล้อเล่นเพราะว่าการเดินทางต้องใช้เงินกองทัพเขาว่าไปด้วยตอง ไม่มีเงินไม่รู้จะไปกันยังไงสมัยนี้ของแพง ลำบากพระเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เอาเท่าไหร่
ขอสัก500ครับ
พอไหมล่ะ500ไปหลายวันอยู่
พันนึงก็ได้ครับ
ขอแล้วก็ขอให้มันพอดิไม่ต้องเกรงใจ
1,500ครับ
มันพอไหมล่ะ1,500เนี่ย ขอแล้วขอให้มันพอ
2,000อ่ะ
พอ
พอแล้ว2,000อ่ะพอแล้วไอ้2,000นี่พอเลย
ไอ้มึงอะพอแต่ที่กูอะมันพอไหมล่ะ ฮะ
ไม่ได้สักบาท โอ้ย ตายเลยแบบนี้ พี่น้องที่เคารพครับ เรามาคั่นจังหวะกันสักช่วง ก่อนที่ผมจะเดินทางไปสืบหาราชบุตรเขยเพื่อจะลงเอยกับธิดาละอองดาวสกาวเดือนคว้าหญิง ศิลปินจากภาคใต้ครับ มารับใช้ท่านในคืนนี้กันสักผลงานเพลงศิลปินคนนี้ชื่อว่าน้องรักก้องสยาม น้องรักก้องสยามเป็นลูกศิษย์ของยอดรักสลักใจครับอยู่เฝ้าใกล้ใกล้เตียงพี่แอลยอดรักสลักใจจนพี่แอลได้ เสียชีวิตลง แล้วก็นักร้องท่านนี้ก็ลากลับไปบ้าน นะครับลากลับไปอยู่ที่ภาคใต้มาอยู่กับหนังน้องเดียว แต่วันนี้รำลึกถึงยอดรักกันสักผลงานเพลงครับจากศิลปินน้องรักก้องสยาม และพี่น้องครับวันนี้ผมได้ทำอัลบั้มด้วยทุนของผมเองให้กับคุณน้องรักก้องสยามเพราะเป็นนักร้องที่เสียงดีจริงๆนะครับชื่อชุดว่าลูกทุ่งวัยทอง1แผ่น100 บาทครับแต่ถ้าท่านซื้อวันนี้เราแถม คอนเสิร์ตบันทึกการแสดงสดของยอดรักสลักใจอีก1ชุดเท่ากับ2แผ่นครับฝากไว้ด้วยมีพนักงานเดินขายอยู่ข้างหน้าแล้วมานี้หน่อยน้องคนที่ขายซีดี ว่าพี่น้องจะได้ช่วยสนับสนุนขอบคุณไว้ล่วงหน้านะ เชิญเชิญเชิญ โอ้ คนนี้ที่เดินอยู่แต่ตอนหัวค่ำ กูจำได้ โอ้ยแผ่นเท่าไรน้อง
เป็นร้อยก็เป็นร้อยเต็มคอนเสิร์ตยอดรักครับเต็มคอนเสิร์ตยอดรักเท่ากับ2เป็นร้อยกับน้องรักของสยาม น้องรักของสยามครับ
อ๋อ นั่นทำไมที่แก้ม เป็นยังไงเห็นบวม
อ๋อผึ้งกัดฮะ
อะไรนะ
ผึ้งกัด
ผึ้งกัด
ครับ พี่คนโน้นทำไมเดินไม่ค่อยไหวเป็นยังไงครับ
อ๋อผมงูเห่ามันชัยครับ งูเห่าที่ไหนชัยเห็นในบ้านนู้นว่าผึ้งกัด พร้อมกันเลย เพราะนั้นขวากไว้ด้วยนะ อ๋องูเห่ามันต่อยเหรอครับ ไม่เป็นไรน้องงูเห่าต่อยเล็กน้อย นี่ขวากไว้ด้วยนะน้องรักก้องสยามมีเพลงอะไรมั่งครับ
มีทั้งหมด11เพลงครับ
เพลงอะไรมั่ง
เดี๋ยวผมอ่านดูมีเพลง ผมอ่านไม่ออกครับ
อ๋อ จะถือทำไม
ไว้วีลม ไว้พัดลม
โอ้หลายผลงานเพลงที่มีในชุดนี้ โอ้รักน้องสาวเพื่อน sample ให้พี่น้องฟังลองดูครับ
หลงรัก